ก่อนที่ท่านจะเปลี่ยนชื่อควรคิดสักนิด คนเรานั้นจะดีจะชั่วมิได้อยู่ได้ที่ชื่อ แต่อยู่ได้ด้วยการกระทำ หลายคนไม่เข้าใจความจริงของชีวิตว่าความสุขและความทุกข์มีสาเหตุมาจากการกระทำของตนเอง ไม่ได้พิจารณาแต่กลับไปเที่ยวโทษสิ่งภายนอกว่าเป็นเหตุให้ตนลำบาก หาอะไรโทษไม่ได้ ก็มาโทษชื่อของตนเองว่าเป็นกาลกินี เลยยอมเสียเงินเสียทองเสียเวลา เพื่อให้หมอดูเปลี่ยนชื่อจนเกิดเป็นอาชีพรับตั้งชื่อกันอยู่มากมาย อีกประการหนึ่งชื่อนั้นเป็นชื่อที่บรรพบุรุษได้ตั้งให้เรามา ก่อนที่ท่านจะตั้งท่านคงคิดว่าดีที่สุดแล้วสำหรับเรา นอกจากนี้ก่อนท่านจะคิดเปลี่ยนชื่อลองมาฟังเรื่องคนที่จะเปลี่ยนชื่อแล้วกลับใจคงใช้ชื่อเดิม โดยให้ตั้งชื่อเรื่องว่าชื่อนั้นสำคัญไฉน ดังมีเรื่องเล่าว่า นานมาแล้วลูกศิษย์ของอาจารย์ทิศาปาโมกข์ชื่อนายบาป ไม่ชอบใจชื่อของตนเองจึงไปขอให้อาจารย์ตั้งชื่อให้ใหม่ อาจารย์จึงให้เขาออกเที่ยวหาชื่อเอาเองตามชอบใจ เมื่อได้กลับมาแล้วจะตั้งให้ เขาจึงเดินออกหาชื่อที่เหมาะสม เดินไปไม่นาน เห็นคนหามศพผ่านไป สอบถามได้ความว่าคนตายชื่อนายเป็น จึงถามเขาว่าชื่อเป็นทำไมถึงตาย ได้รับคำตอบว่าจะชื่ออะไรก็ตายทั้งนั้น เพราะชื่อเป็นสิ่งสมมุติเพื่อรู้จักกันเท่านั้น เขาเดินทางต่อไป เห็นเศรษฐีเจ้าหนี้กำลังทุบตีลูกหนี้ที่ไม่ยอมจ่ายดอกเบี้ยเสียที ถามเขาว่าคนถูกตีนั้นชื่ออะไร ทราบว่าชื่อนางรวย คนชื่อรวยกับจนด้วยหรือ ได้รับคำตอบว่าจะชื่ออะไรก็ไม่สำคัญ ถ้าไม่ขยันทำมาหากินก็จบได้ทั้งนั้นแหละ ชื่อเป็นเพียงสิ่งสมมุติเท่านั้น เขาจึงเดินทางต่อไป เดินผ่าน ดงใหญ่ ได้ยินเสียงคนร้องไห้อยู่ จึงเข้าไปสอบถามได้ความว่าเจ้าคนนั้นเดินหลงทางอยู่ในป่ามาหลายวันแล้ว หาทางออกจากป่าไม่ได้ ถามเขาว่าชื่ออะไร ได้ฟังว่าชื่อนายชำนาญทาง จึงถามต่อว่าทำไมชื่อชำนาญทางแต่หลงทางเล่า ได้ฟังคำตอบว่ามันเป็นเพียงแต่ชื่อที่สมมุติเพื่อรู้กันเท่านั้น ไม่ใช่ชำนาญจริงอย่างชื่อเมื่อไหร่ นายบาปจึงเดินทางกลับสำนักไปบอกอาจารย์ว่าหาชื่อถูกใจไม่ได้ขอใช้ชื่อเดิม อาจารย์จึงกล่าวสอนว่าเพราะเห็นคนชื่อเป็นแต่ตาย เห็นหญิงชื่อรวยแต่ยากจน เห็นนายชำนาญชำนาญทางแต่หลงทางในป่า นายบาปจึงได้กลับว่าแล้วกลับมาเรียนต่อ ท่านอาจารย์ว่าขอใช้ชื่อเดิมขอรับ นี่คือประวัติศาสตร์ที่เสนอวิถีชีวิตของคนในอดีตที่ผ่านมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า สามพัน ปีล่วงแล้ว แต่ถ้าหากพิจารณาถี่ถ้วนแล้วก็จะคิดเปลี่ยนชื่ออยู่อีกก็ไม่เป็นไร เพราะเป็นอิสระในความคิดของแต่ละคน ห้ามกันไม่ได้ บอกกันไม่ได้ เมื่อคิดจะเปลี่ยนชื่อควรที่คำนึงถึงหลักที่บูรพาจารย์ได้เคยใช้ในการตั้งชื่อ